นอกจากจะพักหนี้ใช้หลักการตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ดูแลเกษตรกรโดยการลดต้นทุนเช่นค่าปุ๋ยเป้าหมายของรัฐบาลนี้คือการทำให้พี่น้องเกษตรกรมีรายได้สุทธิเพิ่มขึ้นสามเท่า ภายในสี่ปี
นายกแถลงนโยบายชัดเจนค่ะสำหรับการประชุมสัมมนาการมอบนโยบายแนวทางในการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูแลช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนเพิ่มรายได้สร้างนวัตกรรมและช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรทั้งเรื่องของการพักหนี้ข่าวดีพี่น้องเกษตรกรติดตามนโยบายที่นายกรัฐมนตรีแถลงในส่วนของการประชุมสัมมนาการมอบนโยบายการจัดการงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับพี่น้องเกษตรกรได้เฮติดตามกันเลยจ้า
ในทางการเงินการคลังอย่างเคร่งครัด ในระยะยาว รัฐบาลตั้งใจจะทำให้เศรษฐกิจโตไปอย่างยั่งยืน ซึ่งในนโยบายระยะยาวจะครอบคลุมสามมิติด้วยกันได้แก่การสร้างรายได้การขยายโอกาสและดูแลคุณภาพชีวิตและความมั่นคง ในการสร้างรายได้ มีการเพิ่มรายได้สุทธิ ในภาคเกษตรการเปิดการค้าระหว่างประเทศ การส่งเสริมเขตเศรษฐกิจการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเพื่อดึงดูดการลงทุน อย่างที่บอกไปแล้วเราพักหนี้มาสิบสามครั้งใช้เงินไปมหาศาลแต่ว่าปัญหาหนี้สินในภาคเกษตรก็ไม่ได้ถูกการแก้ไขอย่างบูรณาการ ในรัฐบาลนี้ นอกจากจะพักหนี้ เราก็ต้องต่อลมหายใจแล้วเราจะใช้หลักการตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ ดูแลเกษตรกรโดยการลดต้นทุนเช่นค่าปุ๋ยโดยการปรับสูตร และใช้ปริมาณที่เหมาะสมให้ตรงกับสภาพพืช และสภาพดินรวมถึงการใช้ยิวหรือผลิตผลต่อไร่ด้วย ในการปรับปรุงพันธุ์ด้วยวิธีการปลูกและใช้นวัตกรรมต่างๆเช่นเกษตรแม่นยำหรือ Precision Agriculture เป็นต้น เป้าหมายของรัฐบาลนี้คือการทำให้พี่น้องเกษตรกรมีรายได้สุทธิเพิ่มขึ้นสามเท่า ภายในสี่ปี ต้องดูทั้งอุปสงค์อุปทานให้เหมาะสมมีการวางแผนล่วงหน้าเพื่อไม่ให้สินค้าล้นตลาด และราคาตกต่ำ วางแผนบริหารพันธุ์พืช พันธุ์สัตว์ โดยพิจารณาปัจจัยให้ครบทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นต้นทุนราคาระยะเวลา ข้อกฎหมายและอื่นๆจัดทำองค์ความรู้อย่างเป็นระบบ ควบคู่ไปกับการลดทุนให้ลดต้นทุนให้กับ เกษตรกร รวมถึงใช้มาตรการใหม่ๆเช่นการขายสินค้าเกษตรล่วงหน้าด้วย นอกจากภาคเกษตรแล้วภาคการภาคการผลิตภาคอุตสาหกรรมเองก็จะได้รับผลต่อเนื่องจากการกระตุ้น การใช้จ่ายผ่านดิจิทัลวอลเล็ต รัฐบาลนี้ จะให้การสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐเขตเศรษฐกิจใหม่เศรษฐกิจดิจิทัล เทคโนโลยีชั้นสูงหรือ Deep Tech อุตสาหกรรมสีเขียวอุตสาหกรรมความมั่นคงของประเทศและผลักดันให้สตาร์ทอัพไทยสามารถเจริญเติบโตได้ ซึ่งจะมีการจัดทำ Matching Fund ที่ภาครัฐจะร่วมมือกับกองทุนระดับโลก เราจะอาศัยความเชี่ยวชาญของกองทุนในการค้นหาและคัดเลือก สตาร์ทอัพหรือ เอส เอ็ม อี ที่มีศักยภาพโดยภาครัฐจะร่วมลงทุนด้วย เพื่อให้สตาร์ทอัพหรือ เอส เอ็ม อี เหล่านี้มีแหล่งเงินทุนที่พอเพียง เติบโตและขยายเป็นยูนิคอร์นได้ต่อไปในอนาคต